สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาให้แนวทางฮานอยคือเก่าค่ะ งวดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าหกสี่เนาะค่ะเนาะ ตั้งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อคันมักคลิปนี้ค่ะ มื้อนี้มี สิบคู่ค่ะหวย ให้เด่น เด่นแปดกับเด่นสองเนาะค่ะเนาะ เด่นแปดกับเด่นสองค่ะ มี แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ด แปดห้า แปดเก้า แล้วก็ เพิ่นเนี่ย ลอกล่องสองนะคะล่องสอง สองแปด สองสาม สองเจ็ด สองห้า สองเก้า สามตัว สามตัว สามตัวเก้าสองแปด เก้าแปดห้า ห้าสองเก้า ตั้งใดคันมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อกดแชร์เนี่ยค่ะ เป็นแนวทางหวยฮานอยนะคะเนาะ พอกันอีกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ